แนวทางเปรียบเทียบหวยฮานอยประจำวันที่สี่มิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนะครับ มาฝากพี่ๆน้องๆเป็นชุดเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องมานั่งคิดนั่งคำนวณให้ปวดหัวปวดสมองนะครับ เล่นกันเป็นชุด คำนวณมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากแหล่งที่มาที่เชื่อถือได้นะครับ บวกลบคูณหารดูแล้วมีบวกทุกวันครับ ค่าขนมค่ากับข้าว เป็นแนวทางเปรียบเทียบนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนัน มาฝากเป็นชุดเลยนะครับ ใช้ได้ทั้งสามรอบพิเศษ ปกติ วี ไอ พี บนล่างไปกลับเลยนะครับ ก่อนรับชมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มีมาฝากทุกๆวันเลยนะครับ มีค่าขนมค่ากับข้าวทุกวันครับ มาดูกันเลยนะครับ วันนี้ให้สี่กับเจ็ดครับ เป็นตัววิ่งตัวจับลองสอง ใครมีตัวไหนเด็ดๆก็จับใส่ได้เลยนะครับ มีสมุดปากกาจดไว้นะครับ ใช้ได้วันเดียวนะครับ ใช้ได้วันที่สี่มิถุนายนสองห้าหกเจ็ด วันอังคารที่สี่ ใช้ทั้งสามรอบบนล่างไปกลับเลยนะครับ จดไว้นะครับ มีมาฝากทุกวันนะครับ ไม่ต้องมานั่งคิดนั่งคำนวณให้ปวดหัวปวดสมองนะครับ นี่แหละครับ วันนี้มาเด็ดๆ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ